โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วชะโดชะโดชะโด ไอโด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 โอ้ ปลาทอด อืมเหมือนเหมือนเหมือนสวัสดีครับมื้อนี้เอา นี่นะครับ เอามินินะครับกึ่งมินินะครับจากหกหานะครับน้ำหนักสองกิโลนะครับผม มาลองนั่นนะครับปลาไก่ มาลองเบิ่งปลาไก่พี่น้องนะครับ อยู่นี่นะครับมาลองเบิ่งว่า ท่านได้ยิงโดนปลาไก่เทื่อนะครับเออยิงโดนแล้วนะครับแต่ว่าบ่ได้นะครับผม ปลาดุกตังก็ได้ที่ออกมา ลองเบิ่งอีกนะครับ ว่า จะได้เตรียมบ่นะครับผม มื้อนี้ก็มาฮอดไม้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยว จดจดจ่องจ่องอยู่อีกจักหน่อยนะครับผมเทื่อปลามาขึ้นนะครับ ถ้าบ่มีจังใดก็สิได้ย้ายไปเรื่อยๆนะครับผมฝากพี่น้องนะครับติดตามผลงานนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองให้ด้วยครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับผมว่า จะมีโตขึ้นบ่นะครับ สำหรับปลาไก่นะครับ ไปกันเลยครับ ปลาขึ้นอยู่หันนะครับพี่น้อง นี่นะครับปลาขึ้นอยู่หันนะครับ อยู่กกทมนะครับผม มองนั่งก็ดีเติบอยู่นะครับปลาก็ขึ้น แต่บ่ค่อนข้างบ่เร็วปานใดนะครับผม เดี๋ยวก็จับเวลาเบิ่งนะครับ ว่าจะจะจักนาทีนะครับผม จังสีได้ จังสีขึ้นนะครับ พ่อลูกสองจังสีได้ จับเวลาถือแล้วก็จะได้เปิดกล้องถือพอดีนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับผม สภาพไม้ก็ น้ำขุ่นๆนะครับ ถ้าอยู่สูงก็ปลาก็พอเห็นนะครับปลา ก็พอเห็นเหลี่ยมปลาลงอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าปลาตัวนี้จะขึ้นจักนาทีนะครับ จับโตบ่ได้เลยนะครับผมมันมันหลายโตนะครับ ขึ้น ดูนะครับ จนแนมบ่ทันนะครับ แต่ว่ามีตัวหนึ่งใหญ่กว่าหมู่นะครับใส่ ขึ้นแห้งๆนะครับ เดี๋ยวไปจะลองรอเบิ่งนะครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วชะโดชะโดชะโด ไอโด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 โอ้ ปลาทอด อืมเหมือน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 หลอดเบิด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 หลอด เบิดหลอด โอ้โห หกสิบเมตรหกสิบเมตรหกสิบเมตร อู้ยาวเลยยาวเลย โอ้ โอ้ โอ้แห้งแท้โอ้ โอ้นะพี่น้องโอ้ อยู่ไกลอยู่ ยังบ่ยอมยังบ่ยอม โอ้ สุดยอดนี่ความแรงเลย โอ้ยังบ่ยอมอีกโอ้ โอ้ใครเสือกสี่สิบนี่บ่ได้นะพี่น้อง ปลา พาไปสุดนะครับ มันมีเสือกหกสิบ หกสิบหรือแปดสิบมั้ง พาเขาไปปลาแล้ว ตัวแล้วเขาตัว โอ้โหปลาพาเขาตัว ตรงไหนเนาะบาดเนี่ย โอ้ เปียกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ครับเขาตัวมัน แรงครับ ยังอยู่บ่ อู้ มีปลา โอ้ย เตรียมตัวลงครับ เด็กก็ได้ลงนะ ถอดอุปกรณ์กัน เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อลูกสองเอาขึ้นมาจึงเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าปลาตัวนี้ จังไดนะครับ แต่ตอนนี้เขาเขานี้ต่อแล้วนะครับผม เดี๋ยว ลงงมกันนะครับ โอ้ย ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับปลาชะโดตัวนี้อยู่ครับนี่นะครับ โอ้ดึงแห้งคักพี่น้อง <laughs> ดึงแห้งคักนะครับ เดี๋ยวที่สั่งให้เบิ่งนะครับผมกับปลาชะโดใส่งามนะครับ ขึ้นจิบนะครับผม นี่นะครับปลาชะโดนะครับ บ่รู้ว่าจักโลนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อลูกสองสั่งให้เบิ่งนะครับ ตำหย่ำเลยนะครับเป็นจิบ นะครับเอากระชังมาอยู่นะครับเชือกกับพ่ท่านนี่ ถอดอยู่นะครับ เชือกก็เอาไว้ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นนะครับ สั่งครับ ปลาชะโดตัวนี้สี่กิโลหกนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับแล้วก็แรงดีนะครับ เชือกประมาณ หกสิบหรือเจ็ดสิบนี่นะครับเกือบเบิดนะพี่น้องเหลือ เอ่อ ประมาณสิบนะครับสิบเมตรนะครับ นี่ครับเบิ่งกันอีกทีนะครับผม กับชะโดยักษ์ สุดยอดครับเดี๋ยวชมต่อไปนะครับผมลาปลากายต่อนะครับปลาโดเป็นจิบกะซัดคือเก่านะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับ นี่นะครับหม่องขึ้น เพิ่นเฮ็ดได้คือเก่านะครับ เดี๋ยวลองขึ้นเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างบนนะครับผม โดนครับโดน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  โดนแนวนะครับปลากายนะครับ จังบ่บุ เดี๋ยวลงข้างล่างนะครับปึ๊บ ปล่อยไปนะครับช่วง ขันบ่ อยากบ่แม่นผู้ลูกสองครับ เป็นขวานะครับ มุดตัวเลยปลากระบยอม อยู่ในตัว ลงอีกแล้ว พูดนะครับอยู่ในตัว พูด อุ้ย บ่หยุดเลยป่านะครับ โอ้มันเป็นตะลึกแท้พี่น้อง นี่นี่นี่ผมมาใกล้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตลงเอานะครับผม แบบเดิมนะครับ ลงไปเฝ้านะครับไปเข่าต่อนั่นนะครับผม นี่นะครับไปพันในต่อบันนี้ กระหลุดไปเลยนะครับ พวกลูกสองมุดลงน้ำเอาบ่เห็นนะครับผม โอ้ ผักพี่น้องผัก เดี๋ยวเอาไม้นะครับผม ใส่ประมาณสามกิโลนะครับ เดี๋ยวเอาไม้ครับผม บอกคือนะครับพี่น้อง พอลูกสอง ล้อปลาไก่กับบ่คือนะครับผมหลังจากหลุดแล้ว ก็เย็นนี้ก็ประมาณเวลาสี่โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิขอกลับเลยนะครับผม ได้ปลาชะโดตัวเดียวนะครับผม เดี๋ยวมือใหม่นะครับผมมาแก้มือใหม่นะครับ โอ้ลูกสองเสียดายครับนะครับ ดึงแห้งครับ ไปพันต่อนะครับ เลยหลุด ก็ได้ได้แต้มเดียวนะครับผม เอามือนี้เอาแต้มเดียวก็พอนะครับ พี่น้องเอาคลิปสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม การออกหาปลาไก่ปลาชะโดนะครับผม หน้านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ